รายานเชอร์กีกองกลางของโอลิมปิกลียงไม่ปฏิเสธหากว่ามีโอกาสในการย้ายออกจากสโมสร ในอนาคตอันใกล้นี้ โดนไปแล้ว 3 ใบเหลืองสล็อตรับน็อตหลุดเพราะว่าเป่าได้เหมือนกันนะ เซาแธมป์ตันพบลิเวอร์พูลโรเตชั่นหลายตำแหน่งคาดไลน์อัพของแดงลิเวอร์พูล เซ็นแล้วนะอดีตหอกยันโมซาลาห์ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้รยานเชอร์กีกองกลางของโอลิมปิกลียงไม่ปฏิเสธหากว่ามีโอกาสในการย้ายออกจากสโมสรในอนาคตอันใกล้นี้โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือนะว่าลิเวอร์พูลจับตาผลงานของแข้งวัย10 ปีรายนี้ซึ่งยิงไปแล้วมากถึง 22 ประตูกับอีก 31 แอสซิสต์จาก 1,457 นัดรวมทุกรายการให้กับสโมสรดังของแดนน้ำหอมโดยเขาเพิ่งจะตกลงขยายสัญญาไปอีก 12 เดือนในช่วงกันยายนที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้จะหมดสัญญาในปี 2026 โดยเชื่อกันว่าลียงเองนั้นอาจจะมองหาทางการขายเซอร์กีออกจากสโมสรเพื่อจะแลกเงินมากกว่าเสียนักเตะออกไปแบบไม่มีค่าตัวโดยเมื่อโดนถามถึงอนาคตมิดฟิลด์เกมรุกตอบว่าเราจะได้เห็นกันตอนจบฤดูกาลว่าผมจะอยู่ที่นี่ต่อไปหรือไม่ทั้งนี้นอกจากทางด้านของหงแดงแล้วก็ยังมีกระแสข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเริ่มเดินเกมในการคว้าเชอร์กีมาเสริมทัพในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ อะไรยังไงเมื่ออาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยอมรับนะว่าบางครั้งก็ฉุนขาดกับกรรมการได้ง่ายแม้ว่าภายนอกจะดูเป็นคนนิ่งๆก็ตามทีโดยอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลยอมรับว่าบางครั้งตนก็โมโหกับการตัดสินของกรรมการได้ง่ายเหมือนกันหลังจากฤดูกาลนี้เขาโดนใบเหลืองไปแล้วมากถึง3ใบปกติแล้วสล็อตมักจะมีท่าทีที่นิ่งเวลาคุมทีมข้างสนามแต่เขาก็เคยน็อตหลุดจนโดนใบเหลืองในเกมกับเชลซีอาร์เซนอลและก็ฟูแล่มไปแล้วซึ่งนั่นทำให้เขาหมดสิทธิ์จะคุมลิเวอร์พูลที่ทรงมานั่งสำรองในเกมคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศเซาท์แธมป์ตันในวันพุธที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยกุนซือชาวดัชเปิดเผยบอกว่าคุณจะกลับไปพิจารณาตนเองอยู่เสมอแต่ผมคิดว่าโดยรวมแล้วผมเป็นคนที่ใจเย็นเลยนะและผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าผมพูดแบบจะเป็นการกระทำที่ฉลาดหรือไม่เอาเป็นว่าผมเองก็มีขีดจำกัดเหมือนกันและผมก็ไม่สามารถโดนอารมณ์ครอบงำได้เช่นเดียวกันซึ่งสิ่งที่จะทำให้ผมไปถึงขีดจำกัดแบบที่ว่าได้ก็คือการตัดสินของกรรมการหรือไม่ก็การตัดสินใจของลูกทีมของผมที่จะทำและในความคิดเห็นของผมนะทีมของผมก็ทำการตัดสินใจหลายเรื่องได้ดีกว่ากรรมการเกมล่าสุดมันมีการตัดสินใจที่น่าจะเข้า กังขาหลายครั้งและคุณก็จะเล่นได้ยากมากยิ่งขึ้นไปอีกนิดเมื่อเหลือผู้เล่นเพียงแค่10 คนเกมกับทางด้านของฝั่งเชลซีและเกมล่าสุดก็คือเกมที่ทำให้อารมณ์มันเดือดดาลในครั้งนี้ได้แต่บางทีผมอาจจะควรอยู่หลังเส้นต่อไปมากกว่าการก้าวออกจากเขตในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยสล็อตเสริมบอกว่าบางครั้งตนก็ต้องพยายามที่จะโน้มน้าวใจให้กรรมการตัดสินใจเป็นใจกับทีมของตนเองบ้างแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีผลกับการทำงานของลิเวอร์พูลเลยความผิดพลาดที่ผมทำไปแล้วมากถึง2ครั้งกับการทำงานที่นี่และก็อีก1หรือ2ครั้งตอนอยู่ที่ฮอลแลนด์ก็อย่าคือคิดว่าการสร้างบรรยากาศแบบที่คนทั้งโลกเป็นศัตรูกันกับคุณมันจะช่วยทำให้คุณได้รับการตัดสินใจที่ดีบางตอนจบเกมแต่เกมกับเชลซีและก็ฟูแล่มมันเป็นแบบเดิมตลอดทั้ง90นาทีมันไม่ใช่ว่าจู่ๆกรรมการจะมาตัดสินให้ทีมผมได้ลูกฟรีคิก1หรือ2ครั้งหลังจากที่ผมพยายามจะโน้มน้าวพวกเขานิดหน่อยไม่ใช่เลยนะกรรมการตัดสินด้วยแนวทางเดิมตลอดทั้งเกมผมรู้ดีนะว่ามันไม่ได้ผลแต่มันก็ช่วยไม่ได้ที่บางครั้งคุณจะคิดขึ้นมาว่าฉันจะโน้มน้าวใจเขาได้สักหน่อยไหมแต่ว่าสุดท้ายเองมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ อะไรยังไงเมื่อกุนซืออาร์เน่ สล็อตเตรียมที่จะ drop นักเตะหลายคนในการที่จะนำลิเวอร์พูลเยือนเซาท์แฮมป์ตันในศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศวันพุธที่ 18 ธันวาคมนี้โดยทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลมีคิวต้องไปเยือนถิ่นเซนต์แมรี่เพิ่งจะมีการปลดรัสเซล มาตินออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังแพ้สเปอร์ย่อยยับไป 0-5 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยในขณะเดียวกันโค้ชอาร์เน่ซึ่งหมดสิทธิ์ทำหน้าที่ในการคุมทีมข้างสนามเนื่องจากติดโทษแบนคงจะมีการปรับแท็กติกกันพอสมควรโดยจะมีการ rotation กันหลายตำแหน่งเพื่อจะให้ผู้เล่นที่กำลังศึกมานานได้พักฟื้นสภาพร่างกายที่เกิดขึ้น โดยอย่างไรก็ตามนะฮะบอกได้ว่าปัญหานักเตะบาดเจ็บตำแหน่งกองหลังและก็แนวรุกทำให้กุนซือชาวดัชมีออปชั่นไม่มากมายนักที่จะ rotation โดยแนวรับยังขาดคอสตาซิมิคาส อิบราฮิมา โกนาเต้และก็คอนเนอร์แบชรีส่วนแนวรุกต้องบอกว่าน่าผิดหวังเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าติโก้โชตากลับมาช่วยทีมและก็ยิงประตูในเกมเสมอฟูแลมบาดเจ็บซ้ำโดยบอสอาร์เน่ยืนยันแล้วว่านักเตะคงจะไม่สามารถลงตัวจริงได้แต่อาจจะมีลุ้นลงเป็นตัวสำรองในแมตช์นี้ขณะที่เฟเดริโกเคียซ่าแม้จะฟิตแล้วแต่ก็อาจยังไม่เสี่ยงให้ออกสตาร์ตตั้งแต่ต้นเกมดังนั้นด้วยสถานการณ์ของทีมที่เป็นแบบนี้สาวกเดอะคอปจะได้เห็นบรรดานักเตะดาวรุ่งได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงในแมตช์นี้และนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้บรรดาผู้เล่นในอะคาเดมี่นั้นได้เฉิดฉายในครั้งนี้ก็เป็นได้เริ่มที่เควิน เคเรเฮอร์ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนี่เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีในการปรับเปลี่ยนเพราะอาร์เน่เองไม่ต้องการจะใช้งานอลีสซง เบ็คเกอร์หนักเกินไปหลังเพิ่งหายเจ็บกลับมาดังนั้นเคเรเฮอร์จะได้รับโอกาสการกลับมาเฝ้าเสากันอีกครั้งจะว่าไปแล้วผลงานของลูกหมีก็ไม่ได้ย่ำแย่ถ้าไม่นับจังหวะที่ประมาทปล่อยให้นิวคาสเซิลยิงตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมนอกนั้นนายทวารชาวไอริชก็โชว์ฟอร์มได้อย่างเหนียวหนึบเหนียวแน่นและก็มีส่วนสำคัญในการช่วยทีมเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนล จาเรควอนซาโจโกเมสและก็เจมส์เมอร์นิส โดยสำหรับแผงแบ็กโฟร์ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างจะเยอะ แต่กระนั้นบอสหัวใสชาวดัชยังคงต้องใช้งานตัวหลักอย่างบรองเชนทำหน้าที่คุมตำแหน่งแบ็กขวากันต่อไป ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กงานนี้อาจจะได้เห็นเฟอร์จิล ฟานไดได้พักบ้าง และก็ให้โกเมสยืนเป็นตัวหลักโดยคอยช่วยประคับประคองคอนซาซึ่งจุดที่ผ่านมายังคงขาดความมั่นใจในการเล่น แต่กระนั้นโค้ชอาเน่ยังคงไว้วางใจให้เขาทำหน้าที่สำคัญนี้ ขณะที่แบ็กซ้ายต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่ เนื่องจากว่าซีมิคาสยังบาดเจ็บ ส่วนโรเบร์ตสันติดโทษแบน งานนี้คงจะได้เห็นเจ้าหนูนอริชลงไปโชว์เพลงแข้งอย่างแน่นอน ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นทางด้านของฝั่งวาตารุเอนโด ไทเรลเมอร์ตัน อเล็กแม็กอาริสเตอร์ ส่วนของแผงมิดฟิลด์ต้องบอกว่าคงจะมีการ rotation กันยกชุด เพราะไม่ว่าจะเป็นทั้งไบรอันกราเฟนเบิร์ก คอสตาเคอร์ติสโจน และก็โดมินิค โซบ็อกสไลกำลังศึกหนักมาตลอดว่าควรจะต้องพักร่างกาย โดยที่ตัวหลักที่จะได้ลงทำหน้าที่คุมแดนกลางนั้นน่าจะเป็น แม็กอลิสเตอร์ ซึ่งก็เพิ่งพ้นโทษแบนทำให้สภาพร่างกายนั้นฟิตเต็มร้อย ส่วนเอนโดจะได้ลงไปพิสูจน์ตนเองตำแหน่งกองกลางตัวรับสำหรับเมอร์ตันเองจะได้โอกาสในการคุมพื้นที่ฝั่งขวาในแผงมิดฟิลด์ในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นฮาวิเอเรียช หลุยส์ ดิอาซ และก็ดาร์วิน นูนเญซ โดยในขณะที่แนวรุกมีการปรับเช่นกัน โดยที่จะมีการ drop โคดี้กักโป ซึ่งฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง แต่จากโปรแกรมที่แน่นเอียดจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพักนักเตะและก็ให้ดิอาซลงไปยืนประจำทางฝั่งซ้าย ส่วนตำแหน่งหน้าเป้านูเยสจะกลับไปได้พิสูจน์ตนเองกันอีกครั้ง หลังเป็นตัวสำรองและก็แอสซิสต์ให้กับโชตาในการยิงตามตีเสมอฟูแลมส่วนด้านแนวรุกเองนั้นฝั่งขวาปกติเป็นสัมปทานของ Mohamed Salah แต่บางโมลงเล่นอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ฉะนั้นควรจะต้องพักบ้าง โดยตอนแรกหลายคนคาดการณ์กันว่าอาจจะได้เห็นเฟเดริโก เคียซ่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ดูเหมือนว่ากุนซือชาวดัชยังไม่อยากจะเสี่ยง และมีความเป็นไปได้ที่เอเรียสจะได้ลงไปกระชากลากเลื้อยทางฝั่งขวาเพิ่มเติมในครั้งนี้ เซอร์คิโอ อาเกวโร อดีตหอกทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุว่าโมต่อสัญญา 2 ปีกับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อย เพียงแต่ว่ายังไม่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น โดยซาร่าเองนั้นตกเป็นข่าวในระยะหลังว่าพร้อมจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแม้เจ้าตัวนั้นจะเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามีโอกาสย้ายมากกว่าอยู่ต่อ เนื่องจากว่าไม่ได้รับข้อเสนอ โดยสื่อเชื่อว่าเขาจะลงน้ำหมึกก่อนจะพ้นในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยการนี้กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม อาเกวโร อดีตสตาร์ทีมชาตินะฮะอาร์เจนตินา เผยบอกว่ากองหน้าทีมชาติอียิปต์ลงน้ำหมึกกับหงแดงลิเวอร์พูลเป็นเวลา 2 ปี แต่ยังไม่มีการแถลงข่าวในครั้งนี้อย่างเป็นทางการ ผมได้อ่านเจอเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ผมเข้าใจเลยนะว่าซาลาห์ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลอีก 2 ปี อดีตกองกลาง กองหน้าเลือดฟ้าขาวนะฮะเผยถึงความคืบหน้าของบังโมในวัย 32 ปี ผมคิดว่ามันชัดเจนแล้วเกี่ยวกับอนาคตของเขา เขายังคงเป็น key man และการต่อสัญญาเป็นข่าวดีสำหรับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ